สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง ตัว Bluetooth 5.0 TWS กันนะครับ อันนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ไม่ได้เป็นคนขายนะครับ ซื้อมาใช้เอง อยากจะลองดูว่า มันจะมีประสิทธิภาพในการใช้งานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ บอดี้ตัวกล่อง ใส่หูฟัง จะเป็นสีดำ ตัวเนี่ยจะเป็นสีดำด้าน ส่วนฝาปิดเปิด จะเป็นพลาสติกดำใส ซึ่งสามารถมองตัวเลข เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้ ตัวนี้ผมได้ราคาพิเศษมา ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากซื้อมาก็เอามาแชร์ เอามารีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น power bank สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ เป็นไงครับ สีสวยไหม ตัวเลขที่เห็น เป็นปริมาณแบตเตอรี่ในตัวเครื่องแท่นชาร์จ ที่สามารถเอาไว้ชาร์จ หูฟัง แล้วก็สามารถนำไปไว้ชาร์จ แบตเตอรี่ของโทรศัพท์ได้ แล้วก็สามารถที่จะยกขึ้นมาแล้ว standby เชื่อมต่อข้างใดข้างหนึ่งได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้สองข้างพร้อมกันก็ได้ อันนี้เป็นแบบ in-ear นะครับ ช่องนี้เป็นช่องเสียบสายสำหรับเอาไว้ชาร์จมือถือ ส่วนช่องเล็กๆนั่นจะเป็นช่องเอาไว้สำหรับเสียบชาร์จตัวแท่นเครื่องแท่นชาร์จตัวนี้นะครับ ถ้าเรายกมาปุ๊บนี่มัน standby เลยนะครับ ถ้ามีการเชื่อมต่อกับ มือถือไว้แล้วเนี่ย มันก็จะเชื่อมต่อได้ทันที ถ้ายกมาสองข้างพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเขาจะหากันเอง แล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเชื่อมต่อแล้วอย่าง อันด้านขวานะครับ คือการเชื่อมต่อแล้ว ส่วนอันด้านซ้ายเนี่ยรอเชื่อมต่อกับโทรศัพท์อยู่ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อให้ดูแบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าการเชื่อมต่อเนี่ยมีความรวดเร็วขนาดไหน สีสวยครับ แล้วก็กระทัดรัดดี หากเก็บ เข้าในช่องก็จะทำการชาร์จทันทีเห็นไหมครับ นั่นคือ เป็นการชาร์จ หูฟัง ทีนี้เดี๋ยวลองมาดู การชาร์จที่ผมบอกว่าตัวนี้มันเป็น power bank นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองชาร์จกับ iPad mini ดูซิว่าจะได้ไหม อันนี้ผมก็ลองพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ ให้เห็นไปพร้อมๆกันเลย ผมยังไม่เคยลองเสียบชาร์จ เข้านะครับ แบตเตอรี่เข้าชาร์จได้ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นมือถือทั่วไปพวก Android ก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะหลังจากที่ลองกับ iPad นี้แล้วผมก็ไปลองกับมือถือ ก็สามารถชาร์จได้ ดีเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูการเชื่อมต่อครับ ผมได้ทำการ แอด เอาไว้แล้วนะครับ เครื่องมือถือก็จะรู้จัก พอยกขึ้นมาเห็นไหมครับจะรวดเร็วมากแล้วก็พร้อมกับบอกแบตเตอรี่ว่ามีเท่าไหร่ เยี่ยมครับ สุดยอด